สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะครับผม พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ วันนี้เดินทางมาหาช่างคมนะพี่น้อง นี่ครับเพิ่นรับงานนะครับที่ใหม่นะครับทำรั้วกำแพงนะครับ งานเข้าตลอดครับช่างคมครับ งานเพิ่นบ่ขาดพี่น้อง บ้านที่เพิ่นรับไว้น่าจะเสร็จแล้ว จังใดจังไปถามช่างคมนำกันนะครับ มาหาช่างใกล้เข้ามาแล้วนะครับ มาถามช่างเพิ่นฝันดีบ่ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ งวดที่แล้ว เลขวิ่งถือว่าแม่นนะครับผม เข้ามา 2 งวด <coughs> 4004 3003 เข้ามา 2 งวดติดนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมามาตาเลขเด่นเลขวิ่งพุ่นนะครับ ทีมช่าง <laughs> เอา เดี๋ยวเขาไปหาช่างนำกัน เสียงลมเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เสียงลมเนี่ย ยังคือยาง เห็นยางมาทั้งหมดเนาะวันนี้เนาะ บุญนะครับ ทีมช่าง จะค้นครบทีมเพิ่นบ่บุ โอ้ คือได้เพิ่งดี เพิ่งหลบแดด ใครแน่แต่บ่แดด เพิ่งชั่วคราว เอาบาดแล้วเราบ่
แล้วล่ะครับ
เอา สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีช่างคมโอ้
ครับ สวัสดีครับ
มืดนะช่าง ทางนี้มืด ฮะ มันเป็นแสเดี๋ยว
หมู่บ้านอยู่นี่นี่แหละ
บ้านอยู่นี่บ่ แจ้งบ่ เอามาทางพี่ช่างเฮาก็ได้ ทางแจ้งๆ พี่ก็ได้
ไปทางพุ้น
เดี๋ยวผมมาทางพี่ เปลี่ยนมุม
เอาทางแจ้งฮ้อน
เออ
มันฮ้อน
มันฮ้อนตีช่าง
แน่สังกะสี
เออ
ต่ำ
เอา บ่มีหยังมาฝากช่างดอกพี่น้อง
ครับ
ครับ มีแต่ไอ้น้ำเย็นๆ นะครับ แล้วเครื่องดื่ม เพิ่มกำลังมาช่าง
ครับผม
<laughs> พูดนะ ลอตเตอรี่มาพอดี รางวัลมา
มากับไปเอาหมู่บ้านแล้วเด้
ตัวใดล่ะ เอาตัวใดล่ะ
ไปเอาเลขดังงวดที่แล้วล่ะครับ 93 โทรสั่ง
93
ครับ
เออ โอ้ รางวัลเพิ่นก็มาพอดี
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คือได้เพิ่งดีแท้พ่อ
เออ
ชั่วคราว
ชั่วคราว
โอ้ จังได๋
เว้ย เอามาว่า
เอา
เอาแล้ว ว่าซั่น พ่อช่างเพิ่นว่าเพิ่นเอาแล้ว เอาบ่าวเฒ่าบ่มักบ่
มีตัวใดล่ะ มีไอ้ 928 บ่
ส
อง โอ้ อยากได้ 928 พี่น้อง นะครับ เลขฝันกับของ
915 บ่มีบ่แม่ค่ะ
15 นี่เบิดแล้วค่ะ
เสียดายเนาะ
28
บ่ครับผม เพราะว่า 28 ได้หลายใบอยู่แหม แต่ว่าอยากได้ 928 พี่น้องนะครับ นี่ 28 เพิ่นก็งามอยู่เด้นะครับ 729 ก็ 729 ก็ได้แล้ว
เอา 28 ก็เลขพ่อช่างคมตัวนี้
ใบละ 100 บ่มี
ใบละ 100 มีค่ะพ่อ
เอา
10 หลอนๆ
นี่เด้
มีค่ะพ่อ
บ่าวเฒ่า
ว้าวเอาไปละร้อย
โอ้ย10หลอนๆบ่มีบ่มีอยู่บ่เอาเพิ่นว่าโอ้ยบ่สร้างนี่ว่าจังได
สี่ใส่แต่เลขสุดเนาะ
มีว่าซั่น
410ค่ะ510ค่ะ
สี่ใส่แต่อัน
เอาแม่ค่ะว่านึกว่ามี915บ่มี
เอาบ่พ่อ10พ่อ
บ่ครับ ผมเอามาว่านนี่10 ใบ
ขอบคุณครับผมขอบคุณแม่ค่ะ
อะไรแท้
แม่ค่ะ
เด้
910นี่บ่
ตัวใดเอาตัวใดไอเอาตัวลอตเตอรี่ตัวใดไปหลาย
01
01
ครับ
เป็นหยังอยู่ในนี่คือบ่มี01
เอากะมักซื้อไปซื้อๆนี่แหละ
ลอตเตอรี่นะ10 ใบ
01 10ใบ
01นี่4ใบอัน
4ใบ
3ก็939นี่6ใบ
93นี่6ใบ
ครับ
โอ้ค่ะ
ฝันดีบ่หรือจังได
บ้านนี้เอามาแล้วมื้อคืนนี่ฝันว่าได้เฮ็ดไปเฮ็ดหน้าธงเก่าเห็นบ่ธงที่ไปไล่อันสู่ปลาน่ะ
โอ้เห็นค่ะ
ธงที่ผมไปหาอยู่ธงไอ้งวดนั่นน่ะ
ครับ
ตรงที่ไปสู่ป่าอยู่นั่น
ครับ
อ่า
ไอ้ผมเลยว่าหน้าธงนี่มันเพิ่นมีแต่หญ้าแม่นบ่
อ่า
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นได้280สอบพุ่นเด้เนาะ
อ่า
บัดนี้ถ้าผมไปเฮ็ดนี่ผมต้องได้หลายกว่านั้นเด้ท่านดอกผมว่า
โอ้
ทุ่งกันนั่นล่ะ
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วไปฝัน
ครับมื้อคืน
ฝันว่าได้ไปเฮ็ดหน้าธงเก่า
ครับ
ลอตเตอรี่นี่01บ่
ผมไปเอา01กับ93มา
01 4ใบ
ครับ
ร่วมกันน่ะ10ใบบ่
10ใบ
01กับ93
ครับ
เอ้าอันนี้เอาท่านผู้ชม
ผมโทรสั่งอ่ะตัวนี้ไว้นี่นะ
ไอ้ที่ช่างคมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
โทรสั่งนี่
คือให้39คือเอา93
เอาผมก็กลับน้ำเด้ <laughs> ผมกลับเด้อผม
เออท่านผู้ชมนี่ครับช่างคมให้ต่องวดนะพี่น้องเนาะ
ครับ
โอ้ลม2กับ3วิ่ง2กับ3
ครับผม
28 29 38 39
ครับผม
27 37แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเลขติด789เลขเด่นเลขวิ่ง2กับ3อันนี้3ตัว639
ครับ
10มาได้ใส่เว้าดูคือได้ไปเอา1001
ผมแบบคิดอยากซื้อไว้สั้นแล้ว
เลขมัก
เลขมัก
มัก10
พอสังคมได้ยินบ่บางหนึ่งหันดังพึ่งหล่น
พี่น้อง
10ว่าซั่น
หัวต่ำไอ้หัวต่ำไอ้
หัวเบาเท่าต่ำสังกะสีแตกตึมหล่น
หลังคา วอนมาแตกนะครับเพราะว่าสังกะสีเพิ่นบ่ได้ตอกดีพี่น้องเออมันดังนี้ซื้อ
สิมาพังสิมาพังเพิ่งพอสังคมแล้ว
เออ
ไว้แต่ผมเขาออกยังได้หมอบเนาะ
เออโอ้ใครอยู่มีเพิ่งอยู่
ครับ
ไอ้อยู่แม่หมูเตี้ย
ค้างคุณบ่เฮ็ดบ่อ้อมหัวบ่
ไอเอาอ้อยออกไปแล้วครับ
เอาไว้ออก
ครับ
เฮ็ดแค่นี้ก่อน
ครับแค่นี้แหละ
เอาจะแล้วแล้วต้นนี้
ครับ
เอาเราจะขึ้นเฮียนมาอีกความบ่ค่ะพ่อ
ขึ้นของนี่ของพ่อเพิ่น
บ่พ่ออันนี้ไอ้ที่ของพ่อเลยบ่พ่อ
บ่
ของหลานบ่พ่อ
ของหลาน
อ้อมเฮ็ดหัวซ้ำนี่นึงบ่พ่อ
ครับ
แล้วก็บ่เฮ็ดขึ้นนี่บ่
บ่
สร้าง
เพิ่นจ้างกันเฮ็ดเฮียนต่อบ่ค่ะนี่หรือว่าจังได
บ่ของพ่อเพิ่น
เพิ่นอ้อมที่ไว้ก่อนเนาะพ่อโอ้
คนละชุด
คนละชุด
ที่งามเนาะพ่อเนาะเออที่งามครับผมโอ้เฮ็ดเฮียนขึ้นนี่พอดีเลยเหมาะจอเลย
ทางพอดีเนาะ
นี่เพิ่นก็จะขึ้นเฮียนไว้แล้วตัวนี้
ครับยกมือ
ยกมือติพ่อโอ้
ปกติว่ายกมือนี่เด้ ภาพเลือด
ห้ามเลือด
ครับเจ้าของบ้านฝันจังได๋
ฝันดีบ่พ่อดีจังได๋
จังว่าบ่
<laughs> นี่ท่านผู้ชมนี่พ่อเพิ่นจะขึ้นเฮียนของบ้านเฮียนหลานบ่พ่อ
บ้านแล้ว
โอ้เฮ็ดดีพื้นที่
ยังแต่ครัว
จะเขากี่ตัวบ่ตัว
คือล้านกว่า
คุณน่ะ
ก็เลยออก
ล้านกว่าที่สี่
ซื้อล้านกว่าบ่พ่อบ่มันซื้อแม่นบ่พ่อตรงนี้ล้านกว่าโอ้ที่มันงามเด้ที่มันเหมาะ
ไร่นึงเกือบไร่นะ
เกือบไร่
ไร่
ที่แพง
สามล็อกนะ
เอ้ามื้อนี้ก็แล้วตัวยสันอยู่นี่
บ่แล้วครับย่างสาบนี่
โอ้ยังสาบอีกโอ้แล้วก็จะไปรับงานไสต่อบัดเนี่ย
ว่าสิเข้าบ้านบากพุ่นล่ะไปหาเจ
เอา เอาพอกันอยู่พุ่นบ่ยากดอก
ไปถามเจเพิ่นพุ่น
พุ่นละคันบ่นั่นกะคันได้ไปรอบหน้าจะโทรมาดอกจ้างมา <laughs> โทรมาจ้าง
หาอยู่บ้านแน่
<laughs> เออเอาพอว่าเออเอา
ครับ
นะครับ เน้นตัวใดสร้างเน้นนะ
39ครับ
เน้น39
หลักสามผมมักแต่37เท่านั้น นี่สองคู่นี่
บ่มักแต่37เน้น38กับ39
ครับผม
ได้ลอตเตอรี่39เมื่อวานกับ10
ครับ
ร่วมกัน10ใบ
10 ใบ
ได้ลอตเตอรี่10ใบ ฝันว่าได้ไปเฮ็ดหน้า
นะครับ หน้าธงเก่า
หน้าทงเก่า FC ก็ว่าอยู่ถ่าสังคมฝันนี่บ่ได้เกี่ยวเขากระดำหน้า
มันก็มีเท่านั้น
เอาแต่ว่าขันฝันเกี่ยวกับหน้านี่เข่าเลยเด้เนาะสางเนาะ
โอ้ยเห็นมองวดก่อนฝันดีโพด
เออบ่งวดก่อนน่ะฝันดีคัก
ครับ
แต่ว่างวดที่ออก3003สังคมก็ฝันว่าได้ไปเกี่ยวเขาได้นั่นเด้
ครับ
แล้วก็ฝันว่าบ่าวเฒ่าเขียนเลขกับ903
ครับ
ก็ออก03ตรงๆเนาะสร้างเนาะ
ครับผม แต่ว่าฝันดีเกินโพดบ่งวดเบิ่งหนึงนี่หาแต่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ที่ฝันหัวฝันเมื่อคืน
ครับพัดแต่ไปเอาลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
39ที่
ครับ
39งวดที่แล้วมันดังคักมันจะมางวดนี่บ่สร้าง
จักแล้วครับ แต่
เก่า
มักบ่พอ
มักเก่า
มักเก่าอยู่บ่พอ
แต่เจ้าของเฮือนมันเอาไปเสี่ยง อันเพิ่นว่าไอ้เกี่ยวกับหยังดอกเพิ่นเลยได้เลื่อนมือยกขึ้น
โอ้พ่อเอาเลขไปเสี่ยง
เพิ่นเอาเลข
ฝันจังใดล่ะพ่อคือได้เลื่อนมือยก
ต้องย้ายเพิ่นว่าบ่อยู่ย้าย
โอ้ต้องย้ายแม่นบ่
ครับ
โอ้ยายแล้วก็เป็น FC คือกันตัวเนี่ยยายแล้วก็ติดตามคือกันตัวเนี่ย
FC FC ผม
FC สังคมยายแล้วเลข39ไปเสี่ยงฝัน
ครับ
โอ้ จนว่าเราได้เลื่อนมื้อ
ครับ เพิ่นเอา 39 แล้วไปเสี่ยง ผมก็เลยว่ามันสิมีบ่ แต่ผมยังสิทุ่มหนักอยู่เด้ตัวนี้เนาะ
บาดนี้เพิ่นเลยเลื่อนเป็นวันที่
มื้ออื่นครับ
26 บ่
ครับ
26 เอ้า พี่น้อง เลข 26 ก็งามเด้อ ติดเลขเด่นช่างคมพร้อมเด้ หาผู้ใดบ่มัก 27 28 นี่เอา 26 นะ เพิ่นยกบ้าน
ครับ ยกมื้ออื่น
6 กับ 9 นี่เลขตัวเดียวกัน
เออ แม่นพ่อ เออ นี่ 26 ก็กลับเป็น 29 นี่ ก็ตรงกันอยู่ตัวพี่น้อง
บ่ทามันหัวขึ้นเนาะ
เนาะครับ หรือแม่เพิ่นฝันดีหาจังใดหาเพิ่นมาบอก จังว่าเพิ่นได้เลื่อน ได้เลื่อนมื้อ
มื้อยกของบ่าวเฒ่าเนี่ย 29 คือกันตัว
เอ้ย งวดนั้น
ครับ
ผมก็จำบ่ได้ มันออกดีเนาะ ช่างคมเนาะ
ยก 26 ได้ออก 2
ออก 29
ออก 29 คือ 14 เฮาเห็นอยู่เสาอันนี้
ครับ
ค่ะ
เอาได้สร้างทางใดล่ะพ่อ มาเฮ็ดเฮือน
เพิ่นนั่นแหละครับสร้าง
เฮ็ด ว่าพ่อก็เป็นช่าง โอ้ ของแม่นพ่อเพิ่นบ่จ้างช่างเนาะพ่อ เบิ่งทรงพ่อแล้วก็เป็นช่างอยู่แล้วเนี่ย ช่างรุ่นเก่าเนาะพ่อ
ครับ
เฮ็ดนำกันเนาะ แปดเก้าคน
บ่พ่อ
รับอยู่วัดนั่น
โอ้ เพิ่นพ่อ
ทีมเพิ่นมีแต่รุ่นเด้อเลย
มีแต่รุ่นเด้อ มีแต่รุ่นนี้ละ
มีแต่รุ่นรับเงินเดือนนะ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ช่างคมนะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567
ครับ
เข้ามาสองงวดติดพี่น้อง 4004 3003 งวดที่ผ่านมา มาแต่เลขเด่นเลขวิ่งมา 1 นะครับ งวดนี้ช่างคมให้เด่น 2 กับ 3 วิ่ง 2 กับ 3 เลขติด 7 8 9 นะครับ สี่คู่เน้นก็คือ 28 29 38 39
ครับผม
เน้นๆ คือตัวไหนช่างคม
39 กับ 38
39 กับ 38 นะครับ ตัวกันตัวรองกับ 27 37
ครับ
สามตัวหางเดียว 639 นะครับ หลักกะช่างคมมื้อวานเพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่พี่น้อง 10 กับ 39
ครับ
หรือ 93 สั่ง
ทั้ง 39 ทั้ง 9
คือรวมกันแล้ว 10 กับ 39 นี่ 10 ใบ
ครับ
แล้วก็เพิ่นฝันดี ฝันได้ไปเฮ็ดนาท่งเก่าพี่น้อง
ครับผม
ได้ไปดำนาซื่อบ่มีหยังอีก
บ่ครับ ไปนาท่งเก่ามีแต่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ มันมีแต่หญ้า
มีแต่หญ้า
ครับ บัดนี้ผมว่าสิไปเฮ็ด บัดนี้ นาท่งนี้เพิ่นเคยเฮ็ดได้ 280 สอบเพิ่นเด้ว่าซั่น ผมต้องเฮ็ดต้อง ถ้าผมไปเฮ็ดตรงนี้ได้หลายกว่านั้น เจ้าของนาว่า
เอานะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวใกล้ๆ หาได้มาหาช่างคมอีก จังมาย้ำให้อีก
ครับ
เอานี่สี่คู่นี่ช่างคมเน้น 28 29 38 39
ครับ
เน้นนี่สี่คู่เนี่ยพี่น้องติดไว้ หยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้นะครับผม เอาขอบคุณช่างคมครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ